ฮะ ชารักอุ้ยเหรอ ชารักอุ้ยเหรอ ชาไม่รักแม่เหรอ ฮะ ชารักอุ้ยใช่ไหม ชาไม่รักแม่ใช่ไหม แม่ตีอุ้ยได้ไหมแม่ตีอุ้ยนะ แค่พูดยังไม่ได้ตีเลยนะ แม่ตีอุ้ยนะ ชารักอุ้ยเหรอ ชาไม่รักแม่แล้วใช่ไหม ฮะ ชาไม่รักแม่แล้วใช่ไหม แม่ตีอุ้ยนะ กัญชา มาหาแม่ เขารักอุ้ยนะเขารักอุ้ย กัญชาแม่ตีอุ้ยได้ไหม นี่ยังไม่ได้ตีเลยนะแค่พูดว่าถามว่าตีอุ้ยได้ไหมนะ แม่ตีอุ้ยได้ไหม ดู ใครบอกไม่รู้เรื่องนะใครบอกว่าน้องหมาน้องแมวไม่รู้เรื่องแม่มุ้ยเถียงตายเลยนะ แม่ตีอุ้ยได้ไหม นี่แม่มุ้ยยังไม่ได้ถือไม้ยังไม่ได้อะไรแค่ถามนะอันนี้แค่ถามนะ ชารักอุ้ยเหรอ แม่ตีอุ้ยได้ไหมตีอุ้ยนะ ไม่ได้แม่ตีอุ้ยนะ ไม่ได้ แม่ตีอุ้ยได้ไหม แล้วชารักแม่ไหมงั้นอะชารักแม่ไหมรักแม่ไหม โอ้ย <laughs> ปกป้องพี่อุ้ยสุดๆฮะ ปกป้องพี่อุ้ยสุดๆแม่ยังไม่ทำอะไรเลยนะโอ้ยแม่น้อยใจแม่ไปแล้วนะตวาดแม่เลยนะชาตวาดแม่นะ ตีพี่อุ้ยนะ โอเคตวาดแม่อยู่กับพี่อุ้ยไปเลยเดี๋ยวนี้แม่มุ้ยไปเที่ยว วันนี้แม่ไปเที่ยวกัญชาอยู่กับพี่อุ้ยไปเลย
อุ้ยไปด้วย
<laughs> สมน้ำหน้า